พริกเม็ดใหญ่ดก จากการที่เราใช้น้ำหมัก ฮอร์โมนไข่ บำรุงมีโปรตีนช่วยสะสมอาหารทำให้พริก เจริญเติบโต และมีผลดก ติดผลดีไม่หลุดร่วงครับนี่ครับ ช่วงเวลา ก็ได้ เข้าหนาวมานาน น้ำก็ไม่ได้ลดครับ แต่พริกก็อยู่ได้ดีครับแตกระแหง จะสังเกตว่าแตกระแหงเพราะว่า ฝนไม่ตกมาเป็นเดือนไม่ได้ลดน้ำเลย ก็จะต้องลดน้ำแล้วครับ การใช้น้ำหมัก ไล่แมลงบ้าง น้ำหมักจุลินทรีย์บำรุง ก็จะทำให้ พริกออกผลใหญ่ นี่ครับ สะท้อนแสงหน่อย ผลใหญ่ไม่หลุดร่วง ติดผลดี เม็ดโตดีมากครับ ดกยันพื้น กิ่งล้าเลยครับเพราะว่าเขา สมบูรณ์มาก มี ธาตุอาหารน้ำหมักผลไม้ก็ธาตุอาหารดี ทั้ง มีทั้งฟอสฟอรัสโพแทสเซียม โปรตีนไขมันพร้อมครับเพราะว่าเราทำจาก ผลไม้สับปะรดกล้วย ใช้ กากน้ำตาลผสม หมักเอามา ราดรดอยู่ ทุกๆ10 วันก็จะดี ทำให้พริก ติดผลและดก ก็ใช้เรื่อยๆครับ ใช้ได้ทุก ทั้งพืชผล ก็ใช้ได้ มะละกอมะม่วงใช้ได้หมด ฝากไว้ครับสำหรับน้ำหมัก นอกเหนือจากการปรุงดินด้วยมูลสัตว์หรือหญ้าสด ที่เคยทำไว้ ก็ต้องใช้น้ำหมักอยู่ เรื่อยๆก็จะทำให้ <coughs> พืชผักสวนครัว มี ดอกมีผลเก็บกินได้ตลอดไป ก็เป็นการ ช่วย ทำให้พืชผล ดกดีมากขึ้น ถึงเราไม่ใช้ก็เขาก็ออกผลแต่อาจจะไม่ ผลไม่ใหญ่แบบนี้ครับไม่สมบูรณ์ เขาอาจจะโตได้จากที่เราใช้มูลสัตว์ มูลวัวก็มีไนโตรเจน แต่ธาตุอาหารฟอสฟอรัส อาจจะน้อยอาจจะแทบ มีน้อยมากเราต้องเสริมครับ ทั้งวิตามิน โปรตีนก็เป็นการสร้าง ให้พืชสังเคราะห์แสงเพื่อสะสม ออกดอกออกผลต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม การบำรุงพืชผลพืชผัก ให้งามติด ผล ดก ด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆครับ สวัสดีครับ